พาพี่น้องมาชมวิวแม่น้ำโขงแล้วมาเบิ่งผักงามๆเนาะครับพี่น้องเนาะช่วงอากาศ ช่วงสายๆเนี่ย เนาะครับพี่น้อง เพราะช่วงนี้อากาศ ก็เริ่มแดดออกมาแล้วครับพี่น้องเพิ่นลงไปตัดผักเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมเลยเบิ่ง เพิ่นไปตัดผักเพราะว่าเพิ่นมีออเดอร์นะครับเนาะ ใบแมงลักนะครับหรือใบผักอีตูบ้านเฮาเอิ้นกันนะครับพี่น้อง ที่เอามาใส่แกง อีสานบ้านเฮาเพิ่นจะชอบกินนะครับเนาะใบแมงลักนี่ หรือผักอีตูบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย กับลุ่มแม่น้ำโขงครับพี่น้องโอ้ยช่วงเช้านี่ก็ อากาศดีครับแต่ว่าสายๆเนี่ยมันจะร้อนนะครับช่วงนี้เพิ่นปลูกไว้นะครับเนาะเพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเพิ่นเองเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาทำคลิปอีก ครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะกับการปลูกผัก เพื่อจะสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเอง เนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะนำเนื้อหามาฝากพ่อแม่พี่น้องก็คือการทำการเกษตรเฮาก็ต้องมีรายได้ได้ครับพี่น้องถ้าเราทำจริงๆจังๆเนาะครับเนาะ เนื้อหาก็คือการปลูกผักเพื่อจะเอาไปขายและสร้างรายได้ให้ตัวเจ้าของเองครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ผมยืนอยู่ข้างบนเขื่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ คนที่กำลังจะออกกำลังกายนะครับผมยืน ในบริเวณแห่งนี้เนาะครับเนาะผมก็เลยสาดกล้องซูมกล้องลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการวิธีทำการเกษตรของชาวบ้าน ตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะอำเภอธาตุเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจนำเด้อครับเพิ่นก็เลี้ยงปลาในกระชังนำนะครับพี่น้องปูนครับพี่น้องเห็นบ่ อันวิวธรรมชาตินี่บ่ต้องห่วงครับสวยสดงดงามอีหลีเด้อครับพี่น้องเอ้ย ถ้าพูดถึงเรื่อง วิวธรรมชาตินี่ครับต้องยกให้ ทางอำเภอธาตุพนมเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า ฤดูนี้น้ำโขงจะลดลงจักหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็น้ำโขงเพิ่นจะขึ้นมานะครับเนาะหรือว่าน้ำหลากเนาะครับพี่น้องน้ำหลากก็คือน้ำขึ้นมาฮอดเทิงพี่ครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่นจะลงไปปลูกผักได้เนาะครับพี่น้องเพราะว่าหยัง น้ำลดลงเพิ่นก็ลงไปปลูกเนาะครับพี่น้องปลูกไล่น้ำลงไปเรื่อยๆได้ครับพี่น้องเอ้ยปูดครับพี่น้องน้ำอยู่พูเพิ่นจะปลูกลงไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะจนกว่าน้ำจะขึ้นมานะครับเนาะน้ำขึ้นมาก็คือน้ำไหลหลังเพิ่นขึ้นมาจนมาถึงฝั่งพี่ครับพี่น้อง จนมาถึงบริเวณผักที่เพิ่นปลูกไว้อยู่พี่ครับนี่คือ ใบตะเภาเนาะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นปลูกไว้นะครับเนาะอีกจักหน่อยน้ำจะถึงพี่ได้ครับพี่น้องไอ้ที่มือผมชี้อยู่นี่ เพิ่นน่ะบ่ให้พื้นที่ว่างเปล่าเนาะครับเนาะเพราะว่าการทำการเกษตรนี่ เพิ่นปลูกผักผสมผสานนะครับพี่น้องเอ้ยผมจะพาย่างไปเบิ่งฝั่งนี้พร้อมกันเนาะครับพี่น้อง ย่างไปช้าๆนะครับเนาะกล้องผมอาจจะสั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เพิ่นปลูกหลายอย่างครับผักเพิ่นนะครับ มีผักใบตะเภาโหระพา เขาเรียกว่าผักปานอีกประเภทหนึ่งกระเทียมก็มีหัวหอมก็มีนะครับพี่น้อง มีหลายอย่างนะครับผักอีตูนะครับเนาะหรือ ใบแมงลักที่เพิ่นกำลังตัดเนาะครับเนาะ เพิ่นตัดแล้วเพิ่นจะเอาไปส่งลูกค้า แต่ว่าเสียอย่างเดียวที่ผมเว้า คือเบื้องต้นแหละราคาอยากถูกจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจักหน่อยล่ะครับถูกหลายครับพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะอันนี้ปลูกไว้กินครับพี่น้องสังเกตเบิ่งแปลงเดียวนี่ ผมจะมาแนะนำพี่น้องนะครับเนาะคือกระเทียมเห็นบ่ครับนี่ คือหอมบัวสะระแหน่ สลัด มะเขือเทศก็มีครับในบริเวณมุมนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าการปลูกการหยังคือกันนะครับพี่น้องเฮาต้องผสมผสานกันเฮาบ่ได้ เอาไปขายเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับเนาะเฮาเอามากินพร้อมนะครับพี่น้อง อันนี้ดอกดาวเรืองคือกันนะครับปลูกไว้เพื่อบูชาเนาะครับพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่เพิ่นก็เอาไปทำพันธุ์ได้นะครับ ดอกที่ใหญ่ๆเนี่ยเพิ่นจะเอาไปตากแดดทำพันธุ์ไว้เนาะครับพี่น้องเนาะปีหน้าฟ้าใหม่เพิ่นจังสิบ่ได้ซื้อเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับมีฮอดบักพริกครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะวกมาฟังนี่เนาะครับเนาะ มีฮอดพริกครับพี่น้องบักเขือก็มีครับพี่น้องโอ้ยสมาหลายอย่างแต่ครับพี่น้องผมจะซูมให้เบิ่งจักหน่อย เห็นบ่ครับ อันนี้ พริกเพิ่นนะครับนะ ขยับต่อไปคือมะเขือเปราะเนาะครับพี่น้องเนาะมะเขือเปราะนี่ก็เอาไว้กินเนาะครับพี่น้องเนาะ หลายอย่างแต่ได้ครับเห็นบ่ครับเป็นผักแพรวหรือผักหยังครับอันนั้นพี่น้องย่างมาเบิ่งใกล้ๆนำกันครับพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยชัดดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ผักที่เพิ่นปลูกไว้กินเนาะครับพี่น้องเนาะหลายอย่างนะครับพี่น้องเอ้ย ผักเสริมต้นครับอันน่ะบ้านผมเอิ้นผักเสริมต้นเนาะครับเนาะผักเสริมเครือนี่ครับพี่น้องนี่ สะระแหน่นะครับพี่น้องภาษาอีสานภาษาบ้านผมเอิ้นกันเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ผมจะทำกล้องแบบเสียงๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้องลักษณะนี้ครับพี่น้องเพิ่นจะปลูกยาวไปพุ่นครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะผู้ ให้พี่น้องป้องปลายเบิ่ง เห็นบ่ครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมนะครับเนาะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ